ลูกสมควรที่จะได้น้ำเปล่า น้ำเปล่า ข้าพระองค์ก็ไม่สมควรจะได้ข้าพระองค์เป็นคนไร้ค่า แล้ว มาขอทำไมวะเนี่ย เราทำอย่างนี้กับพระเจ้าของเราไหม คุณเคยเห็นใครทำไหมประจำ คุยกันเองอะคุยหัวเราะ สนุกสนานพอเข้าหาพระเจ้าเปลี่ยนเสียงทันที คุณคุยกับพระเจ้าเหมือนคุณคุยกับพ่อได้ไหม คุณคิดว่าเวลาพระเยซูคริสต์คุยกับพระบิดาเจ้าเนี่ยพระองค์คุยยังไง โอ้โหต้องมีเสียงนี้ก่อนไหมโอ้ โอ้ข้าแต่ มีไหม คุณไปอ่านดูนะ เวลาพระเยซูคุยกับพระบิดาเจ้า คุณตัด คำ ราชาศัพท์ออกเพราะว่าพระองค์ไม่ได้พูดราชาศัพท์นะ เนื่องจากเราแปลเป็นภาษาไทยเราจึงใส่ราชาศัพท์เข้าไปพระองค์เรียกพระเจ้าว่า พ่อพระองค์ไม่ได้เรียกว่าพระบิดาด้วยซ้ำไป พระองค์เรียกว่าอาบาคำว่าอาบาคือคำแรกที่เด็กเรียกพ่อตัวเอง ในห้องนี้มีใครมีพ่อบ้าง เวลาคุณพูดคำแรกได้คุณเรียกบิดาไหม น้องโอ๊ต พอเป็นเด็กอายุ2 ขวบเริ่มพูดได้คำแรกพูดบิดา พอเรียกคุณแม่เรียกมารดา คุณเรียกว่าอะไร พ่อ แม่พระเยซูเรียกพระบิดาเจ้าว่าพ่อ และพระคัมภีร์บอกไว้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าให้บังเกิดวิญญาณใหม่แก่เรา และพระวิญญาณเป็นพยานร่วมกับวิญญาณของเราว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า และพระคัมภีร์บอกว่า เราร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาไม่ใช่พระบิดาอับบาคือพ่อ คุณเรียกพระเจ้าว่าพ่อได้ไหม คุณคุยกับพระองค์เหมือนคุยกับพ่อได้ไหม เอเมนนั่นไม่ใช่ความเย่อหยิ่งนะครับ นั่นเป็นการถ่อมใจที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้ามากกว่าความคิดเห็นที่สืบต่อเนื่องจากมนุษย์มาถึงเรา เห็นไหม เอาละ สำหรับทางนี้แล้ว ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์โมทนาขอบพระคุณ ของพระองค์ ดูเหมือนจะดีนะครับขอบคุณพระเจ้า ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นอันนี้แหละเริ่มไม่ดีละ ขอบคุณพระเจ้าดีแต่เริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและตัวเองดีกว่าคนอื่นไม่ดีซะแล้ว พี่น้องครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนี้ผมเดินมาหาคุณบอก พี่น้องครับผมอยากจะขอบคุณพระเจ้า ที่ผมหล่อไม่เหมือนคนอื่น อยากจะขอบคุณพระเจ้า จริงๆเนี่ยผมเนี่ยได้รับการเจิมมากมาย ผมวางมือคนตายนี่เป็นขึ้นมาคนป่วยหายมาแล้วนับหมื่น ภายใน7วันนะครับชีวิตผมจะพัง เพราะเมื่อเรายกตัวขึ้นเราจะถูกเหยียดลง ระวังให้ดี เอเมนถ้าชีวิตเราในเวลานี้กำลังโดนเหยียดอยู่ ไปหาต้นตอที่ไหน ความเย่อหยิ่ง เอเมน เอาละ ไปดูต่อนะครับ เขาบอกว่าข้าพระองค์โมทนาขอบพระคุณของพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งเป็นคนโลภ คนอธรรม และคนล่วงประเวณีและไม่เหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ มันยืนอธิษฐานดีๆมันยังอัดไปหาเรื่องเขาเลย สองคนอธิษฐานอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้มาถึงมาเบ่งทับอีกคนหนึ่ง ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนเก็บภาษีคนนี้พระคัมภีร์บอกว่าอะไรที่คุณมีคุณก็ได้รับมาทั้งนั้นเมื่อคุณได้รับมาแล้วคุณจะโอ้อวดเหมือนกับคุณมีมันเองขึ้นมาได้ยังไง เอเมน พระเจ้าทรงให้พระคุณ สิ่งที่เราได้รับมาไม่ได้เพราะการประพฤติดีของเราเราไม่มีอะไรที่จะอวดอ้างได้ความรอดเป็นพระคุณของพระเจ้าเราไม่ได้รอดด้วยการประพฤติดีของเราเรารอดด้วยพระคุณเพราะความเชื่อ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถอวดได้เลย เอาละมาดูคนนี้อวดต่อนะครับ ในสัปดาห์หนึ่งข้าพระองค์ถืออดอาหารสองหนใครสั่งมัน ใครสั่งมัน และของสารพัดซึ่งข้าพระองค์หาได้ข้าพระองค์ได้เอา10ชักหนึ่งมาถวาย มันถวายแม้กระทั่งใบสะระแหน่ <laughs> ฝ่ายคนเก็บภาษีนั้นยืนอยู่แต่ไกล ไม่กล้าเข้าไปในพระวิหารไม่กล้าเฉียดเข้าไปหาพระเจ้าเพราะรู้ตัวเองดีว่าอยู่ในสภาพไหน ไม่แหงนดูฟ้าด้วยซ้ำไป แต่ตีอกของตนว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดพระเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด เราบอกท่านทั้งหลายว่าคนนี้แหละเมื่อกลับลงไปยังบ้านของตนก็นับว่าชอบธรรมมิใช่อีกคนหนึ่งนั้น สองคนนี้พระเยซูชื่นชมคนไหน คนที่สอง คนไหนที่ยกตัวขึ้นคนที่หนึ่งคนไหนที่ถ่อมตัวอย่างแท้จริงคือคนที่สอง เอเมนพระเจ้าต้องการให้คุณ ถ่อมตัวลง แต่แน่นอนนะครับเราไม่ใช่คนเก็บภาษี และเราก็ไม่ใช่คนบาปแล้ว เพราะพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็ ถูกสร้างใหม่แล้วพระเจ้าไม่ได้สร้างเราใหม่ให้กลับไปบาปอีก พระองค์ได้สร้างเราใหม่ด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความชอบธรรมของพระองค์เอง นะครับพระคัมภีร์ได้บอกต่อไปนะครับ เราทั้งหลายจึงเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าหรือความชอบธรรมของพระเจ้าถ้าคุณเป็นความชอบธรรมคุณจะเป็นบาปไม่ได้ เอเมนพระเยซูได้แบกบาปทั้งสิ้นไปจากคุณแล้ว ถ้าพระองค์แบกไปแล้วมันก็ไม่อยู่กับคุณแล้ว ถ้ามันยังอยู่กับคุณอีกอยู่แสดงว่าคุณไม่เชื่อว่าพระองค์แบกไป ถ้าพระองค์ไม่เชื่อถ้าคุณไม่เชื่อว่าพระองค์แบกไปแล้ววันนี้รับความเชื่อ แล้ววันนี้บาปทั้งสิ้นคุณจะโดนแบกไป เอเมน เอาละ เราได้เห็นหน้าตาอันน่าเกลียด ของความเย่อหยิ่ง มันมีจุดเริ่มต้นมาจากซาตานและมันแพร่หลาย ไปถึงลูกหลานของมัน นะครับและมารเองก็ ทำงานในนักศาสนาและไม่เพียงในนักศาสนามันทำงานในมนุษย์ทั่วโลกด้วย ดังนั้นเราต้องระมัดระวังให้ดีที่เราจะไม่มีเชื้อของพวกฟาริสีไม่มีความเย่อหยิ่งอยู่ในชีวิตของเรา มีเพียงเล็กน้อยก็ไม่ดีไม่มีเลยคือดีที่สุดเอาละเราได้รู้แล้วครับว่ามันมาจากไหน นะครับ เราก็รู้ว่าความถ่อมใจที่แท้จริงคืออะไร คือการยกผู้อื่นขึ้นสูงกว่าตัวเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับการ ถ่อมใจไม่ใช่การเหยียด หยามตัวเองไม่ใช่การดูถูกตัวเอง ถ้าคุณดูถูกตัวเองว่าคุณเป็นคนบาปทั้งที่คุณรับความรอดแล้วคุณกำลังเหยียดหยามฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเราทั้งหลายเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์เราถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วตามธรรมชาติของพระองค์พระองค์ไม่มีธรรมชาติบาปของพระองค์อยู่ในพระองค์เองและเมื่อเราถูกสร้างใหม่ตามธรรมชาติของพระองค์เราถูกสร้างขึ้นใหม่ โดยปราศจากบาป เอเมน ถ้าวันนี้คุณไม่หมดบาปคุณตายไปแล้วคุณจะเข้าสวรรค์ได้ยังไง ไหนในห้องนี้มีใครเชื่อบ้างว่า โดยความเชื่อในพระคริสต์เมื่อคุณตายแล้วคุณเข้าสวรรค์แน่นอน คุณเชื่อพระวจนะของพระเจ้า นั่นหมายความว่า วันที่คุณเชื่อวันที่คุณรับพระเยซูคริสต์บาปทั้งสิ้นได้หมดไปจากชีวิตของคุณแล้ว เอเมนงั้นคุณไม่ใช่คนบาป บางคนบอกฉันเป็นเพียงคนบาปที่ได้รับพระคุณ ถ้าคุณได้รับพระคุณแล้วคุณไม่ใช่คนบาป ถ้าคุณยังเป็นคนบาปอยู่คุณยังไม่ได้รับพระคุณ เอเมน ดังนั้นคุณเป็นสองอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้ บอกคนข้างๆนะครับ คุณไม่ใช่คนบาป ที่ได้รับพระคุณ แต่คุณเป็นคนบริสุทธิ์ คนชอบธรรม ที่ได้รับพระคุณ เอเมนเอาละความถ่อมใจไม่ใช่การดูถูกเหยียดหยามตัวเองและความถ่อมใจไม่เกี่ยวข้องกับความยากจน หลายคนมีความคิดว่าพระเจ้าทำให้ฉันยากจนเพื่อที่จะให้ฉันถ่อมใจคุณเคยเห็นไหมครับ คุณไปลองนับดูเลยนะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ไปโลตัสหรือไปคาฟูก็ได้ คุณจะเห็นว่าเวลามีการจ่ายตังเนี่ย คนที่เข้าไป ก็มีหลายฐานะ แต่คุณพอจะมองออกใช่ไหมว่าบางคนอาจจะไม่มีสตังค์เท่าไหร่นะ คุณเคยเห็นคนเหล่านี้รับไหว้พนักงานไหม ผมเคยเห็นหลายครั้งคนมั่งมีต่างหากที่เดินผ่านแล้วรับไหว้แล้วรับไหว้อย่างสวย คนยากจนมากมาย พอพนักงานยกมือไหว้ไม่ไหว้ตอบไม่พอเชิด ดังนั้นความยากจนไม่ได้ทำให้คุณถ่อมใจ คุณเคยเห็นคนที่ไม่มีสตางค์แต่ยกตัวเองสูงกว่าคนอื่นไหม หลายคนบอกฉันทนงเป็นคนยากจนแต่มีความทนง ผิดทั้งคู่ นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งคู่ แล้วคุณต้องได้รับการไถ่ พระคริสต์ได้ไถ่เราให้พ้นจากความยากจนแล้ว และพระองค์ไถ่ให้เราพ้นจากความทนงตนด้วย เอเมน ดังนั้นให้เราเลือกที่จะทำตัวใหม่ ยกตัวเองไม่ได้อีกต่อไป แต่ต้องยกคนอื่นให้สูงขึ้น ใครรับใครไหว้